แล้วเกษตรกรที่มี2 ล้านกว่า20 กว่าล้านไร่เนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่มีคนมาลงทุนพัฒนาเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสในแง่ของที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้มีรายได้ส่วนนี้เกิดขึ้นมาได้ ผมก็เลยไปติดต่อ ทางบริษัทที่ในเมืองจีน นะฮะซึ่งบริษัทที่เมืองจีนเนี่ยก็มีบริษัทที่จดทะเบียน ซึ่งเป็นบริษัทลงทุน อยู่ในฮ่องกง เขาก็สนใจตรงนี้นะฮะสนใจตรงนี้ที่จะมาลงทุนในที่นี้ก็คือว่าลงทุนในการที่จะ มาทำให้เราว่าไอ้คาร์บอนเครดิตที่เราเก็บไว้ในต้นยางเราเนี่ย ซึ่งเป็นรูปที่เรามองไม่เห็น นะฮะเป็นวัสดุที่เรามองไม่เห็น ให้แปลงออกมาเป็นเงินได้ นะฮะ ตรงนี้ก็เขายินดีที่มาลงทุนให้เรา แต่ว่าตัวลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก นะฮะ แล้วเขาก็มองดูว่าในการลงทุนของเขาเนี่ย เขาจะต้องได้ที่ดินอย่างน้อยนะฮะที่ดินอย่างน้อยประมาณเกือบแสนไร่ขึ้นไป ถึงจะคุ้มค่ากับส่วนที่เขาจะมาลงทุน เพราะว่าเขาจะลงทุนทีหนึ่งก็ประมาณ 40-50 ล้านบาทในการทำสำรวจเรื่องนี้
หารท่านผู้มีเกียรติคณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวความร่วมมือในการพัฒนา โครงการการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการซื้อขายคาร์บอนเครดิตแบบสมัครใจ กระผมนายสุภวิทย์ฟูฟุ้ง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางการยางแห่งประเทศไทย บริษัทไทยรับเบอร์ลาเทคกรุ๊ปจำกัดมหาชน และ China Environment and Carbon Net Zero Investment Representatives แถลงความร่วมมือในการพัฒนา โครงการการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการซื้อขายคาร์บอนเครดิตแบบสมัครใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ในเรื่องการช่วยลดปัญหาก๊าซเรือนกระจก ควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางครับ โดยผู้ร่วมแถลงในครั้งนี้ได้แก่ คุณณกร ตันกะวิรพัฒน์ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย คุณบรเทพ วงศาสุทธิกุล ประธานกรรมการบริษัทไทยรับเบอร์ลาเทคกรุ๊ปจำกัดมหาชน และตัวแทนจากประเทศจีน ขอเรียนเชิญผู้บริหารทั้ง 3 ท่านที่โต๊ะด้านหน้าเวทีครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ จริงๆก็นี่เป็น อีกกิจกรรมหนึ่งสำหรับในกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่า วันนี้เอง ผมว่าปัญหาหรือนโยบายเรื่องของการจัดทำคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็เป็น เรื่องที่สำคัญและผมคิดว่าทุกคนก็กำลังติดตามในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งยางพาราเองก็คงเป็นพืชที่มีศักยภาพในการดำเนินกิจกรรมนี้ ซึ่ง วันนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจาก บริษัท ในอุตสาหกรรมยางใหญ่ ก็คือด้านขวาก็คือคุณวรเทพนะครับ ก็จากไทยรับเบอร์กับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางบริษัทผู้แทนบริษัทจากจีนนะครับ ก็คุณหยางนะครับ ก็ที่ผมทราบก็ เราคงจะร่วมกันในเรื่องการพัฒนาในเรื่องของแนวทางการดำเนินการกิจกรรมคาร์บอนเครดิตนะครับ ก็ ต้องเรียนว่าที่มาที่ไปที่เรามาเริ่มที่จังหวัดเชียงรายในวันนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือในตัวไทยรับเบอร์เองก็ มีโรงงานอยู่ที่นี่ แล้วก็มีสวนยางอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็อยู่ประมาณสัก 20,000 ไร่ ถ้าตัวเลขผมไม่ผิดนะครับ ก็ แรกเริ่มเดิมทีเองไทยรับเบอร์เองพยายามจะทำผลักดันในเรื่องโครงการเนี่ยสวนยางของคาร์บอนเครดิตของสวนยางในของไทยรับเบอร์เอง ซึ่งพอเรานั่งคุยกันเนี่ย เราก็เลยมองว่า มันน่าจะเป็นโอกาสถ้าเราน่าจะขยายให้เป็นโครงการนำร่อง ในจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ ก็คงเป็นความร่วมมือกัน 3 ฝ่ายระหว่างภาคเอกชน แล้วก็การยางเองในฐานะที่เป็น ตัวแทนของกลุ่มของ สถาบันเกษตรกร แล้วก็เป็นหน่วยงานภาครัฐด้วย แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีทางผู้แทนของทาง จีนเข้ามาร่วมด้วยในเรื่องของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะตอบรับในเรื่องนี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านที่สองขอเชิญคุณวรเทพ วงศาสุทธิคุณ ประธานกรรมการบริษัทไทยรับเบอร์ลาเทคกรุ๊ปจำกัดมหาชน กล่าวถึงความสำคัญและบทบาทของบริษัทในการร่วมมือครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ว่าครับ รวมถึงผู้บริหารของกยท.ด้วย ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะแล้วต้องขอขอบคุณทางกยท.ที่ ให้สถานที่เราแล้วก็ให้โอกาสเราที่มีโอกาสได้มาร่วม แถลงข่าวหรือว่า เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ คาร์บอนเครดิตนะฮะที่ทางบริษัทไทยรับเบอร์ได้มีดำริที่จะทำขึ้นมานะฮะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ก็อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ที่สุดนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่เกี่ยวเรื่องคาร์บอนเครดิตที่ มีการซื้อขายกันนะฮะทั่วโลกนะรวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีการแพร่หลายมาสัก 2-3 ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยมีการแพร่หลายมากนักแล้วก็ยังหลายๆคนก็ยังไม่ค่อยทราบกัน ทีนี้ ทางบริษัทเราก็เพิ่งจะรับทราบนะครับข้อมูลไปศึกษาข้อมูลมาว่า ยางพาราของเราเนี่ยสามารถที่จะ ขายคาร์บอนเครดิตที่เก็บกักไว้ในต้นยางได้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ ถือว่าเป็นข่าวดี แต่พอดีว่าทางไทยรับเบอร์เราเนี่ยก็อย่างที่ท่านผู้ว่าเรียนไปแล้วว่าเราก็มีปลูกยางอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็เราก็มีโรงงานทำน้ำยางข้นอยู่ที่นี่ เราก็มีสมาชิกมี ลูกค้าที่ส่งวัตถุดิบให้เรา นะฮะ นับแล้วก็จำนวนประมาณหลายหมื่นไร่พอสมควรนะฮะ เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็ สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้เราก็มีสวนยางเราก็สามารถที่จะสนับสนุนให้ ลูกสวนของเราสามารถที่จะได้มีรายได้พิเศษได้ ก็เลยคิดเรื่องนี้ว่าเราก็ควรจะมาทำตรงนี้นะฮะเพื่อให้เป็นประโยชน์ให้กับส่วนรวมด้วย ปรากฏว่าเราไปศึกษาดูแล้ว การที่จะทำเรื่องขายคาร์บอนเครดิตเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย นะฮะ ถึงแม้เราจะมีที่เป็นหมื่นไร่ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าไปศึกษาลึกๆแล้ว ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันมีมากพอสมควร นะฮะแล้ว มันไม่ใช่ไม่ง่ายเหมือนกับอย่างที่เราคิดหรือว่าเรารับสื่อมาว่า ซื้อขายได้แล้วไอ้คำว่าซื้อขายได้เนี่ย ซื้อนี่ไม่ยาก ซื้อไม่ยากเพราะว่าเรามีตลาดไอ้ GFIX ที่สามารถหรืออบคเนี่ยที่บริการเรื่องของการซื้อขายให้เราอยู่ซื้อไม่ยากเราสามารถที่ไปขอเสนอซื้อได้แต่ขายเนี่ย เป็นเรื่องยาก นะฮะขายเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะว่าอยู่ดีๆเราเอาอะไรไปขายครับคาร์บอนเครดิตมันเป็นของที่มองไม่เห็นมันเป็นอากาศ แล้วจะขายยังไง ขายจำนวนเท่าไหร่ปริมาณคิดยังไง มันเป็นเรื่องยากมากแล้วต้นยางเราเก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่เราก็ไม่ทราบ นะฮะมันเป็นตัวที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้น จริงๆก็คือสวนยางของเราทั่วประเทศเราอย่างที่กยทดูแลทั้งหมดมี20 กว่าล้านไร่เนี่ย ก็คิดขึ้นมามีมูลค่าที่เป็นคาร์บอนเนี่ยมหาศาลแต่ว่าเราจะแปลงมูลค่าที่มีอยู่ใน ต้นยางพาราเราเนี่ยให้เป็นมูลค่าสินทรัพย์ที่มีให้มันมีค่าออกมาเป็นเงินได้ยังไง ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปทำผมก็ได้เรียนปรึกษาขอเรียนปรึกษาท่านผู้ว่าว่าตรงนี้เราจะทำไงดีเพราะว่ามันก็มีค่าจ่ายเยอะ นะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะเรามีขุมทรัพย์อยู่ แต่ยกขุมทรัพย์เนี่ยไปขายเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆเราเอาไปขายได้เราต้องไปทำอะไรกับมันไปพัฒนามันหรือจะไปต้องไปขุดมัน อย่างเช่นว่าถ้าหากว่าเรามีเหมืองทองคำนะฮะ เรามีเหมืองทองคำมีคนซื้อทองมีคนอยากจะซื้อทองเยอะง่ายมากไปซื้อได้เลยแต่คนที่จะไปขายเนี่ย เรามีเหมืองอยู่แต่ไปขายไม่ได้ มันต้องไปขุดมันเราต้องมาทำมันมาพัฒนามันให้มันเป็นทองคำบริสุทธิ์ถึงจะขายได้ ตรงนี้ต่างหากเราเป็นเจ้าของที่แต่เราไม่มีเทคโนโลยีในการพัฒนาให้สินทรัพย์เราเนี่ยให้มันมีมูลค่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราจะลงทุนเองก็ได้นะฮะแต่ว่ามันเป็นตัวเรื่องที่ลงทุนค่อนข้างจะสูง ผมก็เรียนปรึกษาท่านผู้ว่าว่า รัฐบาลก็คงจะไม่มีงบประมาณให้เราส่วนนี้พอที่จะทำแล้วเกษตรกรที่มี2 ล้านกว่า20 กว่าล้านไร่เนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่มีคนมาลงทุนพัฒนาเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสในแง่ของที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้มีรายได้ส่วนนี้เกิดขึ้นมาได้ นะฮะก็เผอิญผมก็ได้ติดต่อไปทางเมืองจีนนะฮะประเทศจีนซึ่งประเทศจีนก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหญ่ เขาเป็นประเทศที่จะเป็นผู้ที่ปล่อยคาร์บอนเยอะ คำว่าคาร์บอนเครดิตมันมีสองส่วนฮะ ส่วนหนึ่งคือปล่อยอีกส่วนหนึ่งคือดูดเก็บคาร์บอน ส่วนที่ปล่อยเนี่ยคือส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมทั้งหลายที่ใช้ฟอสซิลใช้พวกนี้ที่เป็นพลังงานทั้งหลายที่จะต้องปล่อยคาร์บอนปล่อยก๊าซทำให้เกิดเป็นก๊าซเรือนกระจก นะฮะทำให้โลกมันร้อนขึ้น นะฮะแต่ว่าส่วนที่มี ความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนคือส่วนที่เป็นเกษตร นะฮะทั้งหลาย รวมถึงปศุสัตว์ด้วยทีนี้อย่าง ยางพาราเราเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราเก็บคาร์บอนนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นผู้ที่เราจะต้อง มีส่วนที่สามารถที่เอาคาร์บอนของเราให้กับส่วนที่เขาปล่อยเนี่ยให้เกิดเป็นประโยชน์พูดง่ายเราไปทำบุญให้เขาเขาเป็นฝ่ายที่ทำบาปให้เรา มันก็สามารถที่จะ square กันได้ เพราะฉะนั้นในประเทศจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่เขาปล่อยคาร์บอนเยอะมากเขาจำเป็นจะต้องซื้อ ผมก็เลยไปติดต่อ ทางบริษัทที่ในเมืองจีน นะฮะซึ่งบริษัทที่เมืองจีนเนี่ยก็มีบริษัทที่จดทะเบียนซึ่งเป็นบริษัทลงทุน อยู่ในฮ่องกง เขาก็สนใจตรงนี้นะฮะสนใจตรงนี้ที่จะมาลงทุนในที่นี้ก็คือว่าลงทุนในการที่จะ มาทำให้เราว่าไอ้คาร์บอนเครดิตที่เราเก็บไว้ในต้นยางเราเนี่ย ซึ่งเป็นรูปที่เรามองไม่เห็น นะฮะเป็นวัสดุที่เรามองไม่เห็นให้แปลงออกมาเป็นเงินได้ นะฮะ ตรงนี้ก็เขายินดีที่มาลงทุนให้เราแต่ว่าตัวลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก นะฮะ เราเขาก็มองดูว่าในการลงทุนของเขาเนี่ย เขาจะต้องได้ที่ดินอย่างน้อยนะฮะที่ดินอย่างน้อยประมาณเกือบแสนไร่ขึ้นไป ถึงจะคุ้มค่ากับส่วนที่เขาจะมาลงทุนเพราะว่าเขาจะลงทุนทีหนึ่งก็ประมาณ 40-50 ล้านบาทในการทำสำรวจเรื่องนี้ ผมก็เลยเรียนปรึกษาท่านผู้ว่าว่า ในทางบริษัทผมก็อยู่เชียงรายมีฐานทางธุรกิจอยู่ที่นี่แล้วก็ขอให้ทางเชียงรายเราเนี่ย ทำเป็น sandbox ได้ไหมผมขออนุญาตให้ทางผู้ว่าเราเนี่ย มาช่วยสนับสนุนเรื่องนี้นะส่วนหนึ่งก็คือ ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสได้ขายคาร์บอนได้ สมมติถ้าลำพังเกษตรกรเองเนี่ยคงไม่มีโอกาสแม้แต่บริษัทผมเองเนี่ย ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยแต่ให้ผมลงทุนในส่วนนี้ ก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอ ก็เลยเรียนปรึกษาท่านผู้ว่าขอการสนับสนุนจากทางกยท.ที่อยู่เชียงรายขอเชียงรายเนี่ย เป็นพื้นที่ sandbox ของเราถ้าเกิดตรงเชียงรายตรงนี้ทำสำเร็จแล้วสามารถทำให้เกษตรกรสามารถที่จะขายคาร์บอนเครดิตได้เป็นรายได้พิเศษรายได้เสริมให้กับเกษตรกรได้เนี่ย ตรงนี้มันก็เป็นบุญเป็นความดีความชอบให้กับทาง เกษตรกรซึ่งจะเป็นการเสริมรายได้ให้กับเกษตรกร ในภาวะที่ราคายางตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่นะฮะซึ่งก็ ผมก็ได้คุยกับเกษตรกรหลายรายนะฮะ รวมถึงลูกค้าผมแต่ละคนก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะขายได้เหรอ ยังมีตรงนี้อีกเหรอมาได้ยังไง อย่างนี้เป็นต้นทีนี้ตรงนี้ก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ทางกยท.ก็น่าจะสามารถที่จะไป ขยายความอธิบายให้กับ ทางสมาชิกของกยท.เราได้นะส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากเพราะว่า ถ้าหากว่าทางบริษัทเราไม่ได้รับความร่วมมือจากกยท.ในการที่ช่วยสนับสนุนเรื่องของพื้นที่เกษตรกรให้เราเนี่ย ทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถลงทุนได้เพราะว่าขนาดของพื้นที่มันน้อยเกินไปที่จะคุ้มกับการลงทุนนะครับทีนี้ในส่วนนี้ เรื่องของการลงทุนตรงนี้แล้วเกษตรกรจะได้เท่าไหร่จะได้ยังไงนะครับสิ่งหนึ่งที่ทางเมืองจีนที่เป็นผู้ลงทุนจะต้องมาทำ นะฮะเขาจะต้องมาสำรวจ ต้นยางของเราทุกต้นเลยทุกพื้นที่ สำรวจเสร็จแล้วต้องทำโครงการต้องเขียนโครงการแล้วก็ต้องไปวิเคราะห์โครงการแล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ว่าต้นยางของเราแต่ละต้นที่อายุไม่เท่ากันเนี่ยกักเก็บคาร์บอนได้กี่ตัน นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ บริหารจัดการแล้วก็มีการสอบทวน ว่ามันเป็นไปความเป็นไปได้นี่ตามที่นักสำรวจมาถูกต้องไหมหลังจากนั้นก็ไปขึ้นทะเบียนจดทะเบียน เราก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อขายในตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาด ต่างประเทศหรือตลาดในประเทศอย่างอวกก็ได้ นะฮะซึ่งตรงนี้ขั้นขบวนการทำตรงนี้เนี่ย บริษัทผู้ลงทุนเนี่ยเขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยทางกยทหรือทางบริษัทผม หรือเกษตรกรที่อยู่ที่นี่ที่ร่วมโครงการเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะส่วนการบริการทั้งหลายเรื่องของการเดินทางเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคงเป็นหน้าที่ของไทยรับเบอร์ที่จะต้องดูแลแต่ทางกยทจะไม่มีค่าใช้จ่ายเกษตรกรก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนนี้ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้ที่ได้ มาประชาสัมพันธ์ที่นี่แล้วก็เปิดเผยต่อสื่อนะฮะซึ่งผมคิดว่า ตรงสวนยางที่ทำเนี่ยในไทยประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานเนี่ยที่คิดจะทำอยู่แต่ก็กำลังทำอยู่ก็มีแต่ผมคิดว่าถ้าโครงการของเราที่ได้จับมือร่วมมือกับทางกยทในวันนี้เนี่ย จะเป็นโครงการที่มีความเป็นไปได้สูงที่สุดที่จะสำเร็จเพราะว่าที่สำคัญคือผู้ลงทุนเนี่ยเป็นผู้ที่ ลงทุนจริงๆแล้วเป็นผู้ที่รับซื้อคาร์บอนไปจริงๆเพราะเขาเอาไปใช้เองนะฮะเพราะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี ที่ในโอกาสวันนี้ที่สามารถที่จะมาเรียนชี้แจงให้กับท่านสื่อทุกท่านให้รับทราบตรงนี้นะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าสุดท้ายหลังจากที่เรามีการคุยกันในหลักการให้ เรียบร้อยแล้วนะครับข้อตกลงต่างๆได้มีการสรุปออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีการลงนามเป็นสัญญา เป็นทางการซึ่ง อีกวาระหนึ่งก็อาจจะต้องเชิญท่านผู้ว่ามาเป็นพยานอีกครั้งหนึ่ง ในไม่นานนี้สำหรับวันนี้คงจะชี้แจงให้ท่านสื่อทุกท่านได้ทราบแค่นี้ครับขอบคุณครับ